ใช้ของอินเดียครับ
สวัสดีครับไปกับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อ่าซึ่งวันนี้นะเราอยู่ใน map Brookhaven Roleplay นะฮะ วันนี้เราไม่ได้มา roleplay แต่อย่างใดแต่ว่า เราจะมาให้ดูที่ลับนะ โอเค เริ่มที่แรกเลย เออ อันนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วนะ มันก็คือ ข้างบนโรงพยาบาลตรงนี้นั่นเองฮะ เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันเดี๋ยวเราจะไป ที่ที่มันง่ายกว่านี้ ขึ้นตรงนี้ได้นะ เนี่ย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 มันเป็นที่ที่แบบ ง่ายมากเลย นี่นะ
ไปปลุกทีมไอเนี่ยสีเขียวมันกาก
อื ม โอ้โห มันก็จะเป็นที่รกร้างนะฮะ ล้างๆอะไรประมาณนี้อ่า ไปตรงนี้ <laughs> เป็นนั้นได้ด้วย ที่ต่อไปนะฮะก็อยู่ในโรงพยาบาลเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ข้างบนนั้นนะไม่ไม่อยู่ข้างบนนั้น ให้ไปที่ห้องสแกนประมาณนี้นะฮะ แล้วเราจะเห็นป้ายอยู่หน้า กระโดดเข้าไปข้างหลังนะเข้ามาได้ อ่ามันก็จะเป็นที่ล้างๆประมาณนั้นนะ ให้กดปุ่มสีฟ้าข้างล่างข้างใต้โต๊ะนะ นี่ ก็จะเจอกับ Easter egg แล้วนะฮะถ้าใครอยาก ถ้าใครอยาก กลับก็ อย่างนี้นะ มาอันนี้ แล้วเราจะเห็นอันนี้ แล้วก็จะไปโผล่ที่ทะเลเลย เย้ ไปเดี๋ยวเราไปดู ที่ที่สามกันเลยดีกว่าครับไป โอเคที่ที่สี่เออไม่ใช่ที่ที่สามเนี่ยจะอยู่ที่ร้าน cleaner เลยนะฮะจะอยู่ที่ร้าน cleaner ข้างล่างตรงนี้นะจะเขียนว่าดู not enter นะ ก็มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคนะครับปรับได้ปะ ไม่ได้ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะกดที่โคมไฟตรงนี้นะฮะนี่ มาได้เลย นี่ก็จะเป็นเหมือนฐานทัพลับนะฮะมี ซี โฟร์ ด้วยมาก มีปืนมีอะไรก็ อย่างนะคะนะมีคอมพิวเตอร์ด้วย weapon โอเคก็จะเป็นกล้องตำรวจอะไรประมาณนั้นนะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ที่สี่กันเลยครับไป ที่รับที่ที่ห้านะครับ จะอยู่ที่ธนาคารนะฮะ อยู่ที่ธนาคาร อันนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วนะฮะ เพราะว่ามัน มันเป็นที่สังเกตอะเออ มันเป็นที่สังเกตได้อยู่แล้วนะ สมมติว่า สมมติว่าคุณผู้ชมปล้นนะฮะ เอาเงินออกมาหยิบนี้ขึ้นมา หรือต้นไม้ฮะ นี่เข้ามาตรงนี้ได้ ถ้าไม่มีทางหนีอะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่า เอาไว้หลบ ก็จะมาโผล่ที่ร้านคลีนเนอร์นะ ก็จะมาแอบในนี้ได้นะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่รับที่หกกันเลย โอเค ที่รับที่นี้เนี่ยจะต้องจองว่านะฮะ จะเป็นบ้านหลังแรกเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ ประมาณนี้ โอเคเรามาจองบ้าน ครับครับ ที่รับที่เราว่าเนี่ยไม่ได้อยู่ใต้บันไดตรงนี้นะอันนี้จะเป็นห้องเด็กอะไรประมาณนั้นนะ ที่รับนี้เนี่ยมันเหมือน ไม่ใช่ที่ลับนะคะเหมือน มันเหมือนเป็น ที่แบบอะไรอะไรเนี่ย looking for a family and mate มันเหมือนเป็นบั๊กที่หลงเหลืออยู่นะ อ่าตรงต้นไม้นะฮะเราเข้าได้นะ ต้นไม้ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคไม่ใช่ตู้เซฟนะ ตรงนี้วอลก็ทะลุได้นะ โอเคแล้วเราเข้ามาในนี้ โอ้โหเหลือตั้งแปดนาทีอ่ะ อ่า อันนี้เราจะไม่รอนะคะเราจะข้ามไปเลยนะ โอเคแล้วเราก็ได้เวลาแล้วนะ
แล้ว ตอนที่พี่โป๊กไป ตรวจ
กรุบกรุบ เอาเป็นบ้านนี้ก่อนละกันนะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย เอ่อกำแพงทะลุได้อะเยอะมาก อันนี้เราไม่ต้องการเขานะ <laughs> กล่องก็ทะลุได้ เดี๋ยวจะปรับไฟให้เป็นเอ่อสีขาวนะเดี๋ยวเรามองไม่เห็น อ่าใต้บันไดตรงนี้ก็ทะลุได้นะ แล้วลายหมาไปไหนอ่ะ โอเคลูกหมาก่อน โอเค ที่แรกนะจะอยู่ตรงนี้ นี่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 ทะลุได้อะ และตรงนี้ด้วย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เอาใหม่นะ อันนี้เอ่อ
เก็บให้ได้แปด diamond โอเคไหม
อันนี้ไม่เป็นเตียงสองชั้นใช่ป่ะเนี่ยแต่ถ้ามามาตรงนี้ กรุบกรุบ กรุบกรุบ ชี มาขอบขอบตรงนี้ นี่
Two diamond.
เป็นเตียงสองชั้นแล้ว ฮึม
รอรอรอแป๊บนึง
แล้วที่รับที่ต่อไปนะ อันนี้เหมือนเป็น Easter egg อะไรสักอย่างหนึ่งตู้นี้ก็ทะลุได้นะ
Here easy.
Easter egg มันเป็น Easter egg เนี่ย ใต้ข้างๆ
Let's go get one
เนี่ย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  อืมก็จะเป็นแบบที่ร้างๆนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูที่ ลับที่ต่อไปกันดีกว่า มันเหมือนเป็นกำแพงทะลุได้นะอันนี้
มันมีแค่อันเดียว
นี่ นี่ ทะลุตรงนี้ได้
I have only one.
มีที่อื่นอีกไหม เอ๊ น่าจะไม่มีแล้วอ่ะไปตรงนี้ เออตรงนี้มัน ตรงนี้มันเป็นกำแพงทะลุ ตรงนี้ก็
Here my diamond.
แต่ว่าบล็อกทะลุ เยอะ เยอะอยู่นะ น่าจะมีอีกนะ
โอ้คุณหิวยัง หิวยังลูก
อะไรเนี่ยโอ้ยเราติด
เกือบหิว
เย้ยว่าไปหน้าบ้านซะก่อน
ได้แม่ทอดไก่เลยยังล่ะ
มันน่าจะมีอีกห้องหนึ่งอ่ะ
เอางั้นกินอันนี้รองท้องไปก่อนเอา
อืม แต่ห้องนั้นจะโผล่มาที่โรงรถแต่เรา ไม่รู้ว่ามัน มันอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยนี่ไงนะ มันมาเป็นกระจกตรงนี้ชุบ ตรงนี้ได้ กระโดดลงมาตรงนี้ได้
How many diamond did you get?
มันอยู่ตรงนั้นนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยนะฮะจะไม่รอ ไปที่เครื่องบินกันต่อเลย
No.
อันนี้เราไม่ต้องมา มา จะอยู่ตรงห้องน้ำนะ
We need twelve diamond.
เข้าตรงนี้ เนี่ย เข้าได้ มันเป็นวัดของเกมทุกคน ถ้าเราอยากโดดลงก็ชึบ กด อ่า เราก็จะโดดลงแบบนี้ เออ เราต้องเตรียมยังชีพละ เออคือโอ้โห กระเด็น โอ้ยตายเหนือ อ่ายังไม่จำบ้านก็ขอบคุณมาก อ่าเอาว่านี้ละกันนะ อ้าว เราลืมไปว่าเราไม่เป็นพรีเมียม เอ๊ะงั้นเดี๋ยวเรามา เอ่อ รอ Robux เดี๋ยวเรารอเติม Robux ทักกันนะ โอเค ก็จะอยู่ที่ เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ เออ นี่ไงใช่ละ เดินลงไป เดินลงไป please wait please wait นี่ ลงมาแล้วจะเห็นทีวีนะ กดปุ่มสีส้ม อึ๊บ อ่า เราจะเจอกับ อันนี้ฮะ เป็นเงินทอง แล้วก็ โอ้โห ระเบิด เวพอน ตัวเล่นซ่อนแอบอะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยนะ เราจะไม่รอนะฮะ ไอ้เออ ตัดไม่ได้ เอ๊ะสำหรับที่บ้านเนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะมีแค่นี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย โอ้โห อัดนานมาก เฮ้ย ฉันเข้าบ้านก่อน ฉันเข้าบ้านก่อน <laughs> เออหู อยากมีอาชีพจังเลย นี่นายนั่งเราดิ เออ เกิดการชุมนุมกันเกิดขึ้น ช่วงนี้เขางดชุมนุมนะ